พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าว เลขที่สองศูนย์หกหมู่หนึ่งตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง ยามเช้าตั้งใจเตรียมคำอธิษฐาน สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับรายการบทภาวนาธรรมพระคำนำชีวิตพันธกิจโครงการบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าว ได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับ คุณผู้ฟังเป็นอย่างไรกันบ้างครับในช่วงนี้ฝนฟ้าตกกันทั่วฟ้าเลยทีเดียวนะครับขอบคุณพระเจ้าในมุมหนึ่งนะครับที่ทำให้เราเห็นการดูแลในระบบนิเวศต่างๆขององค์พระผู้เป็นเจ้านะครับ หลายครั้งผมมีความรู้สึกหนักใจเมื่อมองไปตามเทือกเขาตามภูเขารอบๆที่อยู่อาศัยนะครับจะเห็นไฟลุกโชนคุกรุ่นแดงอยู่เป็นหย่อมๆเป็นทางๆนะครับก็มีความรู้สึกใจหาย ในความเสียหายความสูญเสียที่เกิดขึ้นนะครับเพราะว่าจะมีผลกระทบในวงกว้างมากมายในเรื่องของไฟป่าอะไรพวกนี้นะครับรวมทั้งในเรื่องของหมอกควันที่ทำให้เกิดความสูญเสียและเป็นปัญหาเรื่องของมลพิษนะครับ พี เอ็ม สองจุดห้า อะไรพวกนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งและนอกเหนือจากนั้นธรรมชาติถูกทำลายความแห้งแล้งเกิดขึ้นสัตว์ป่าก็ดีนะครับเมล็ดพันธุ์พืชอะไรต่างๆก็ถูกทำลายอย่างกว้างขวางนะครับเพราะว่าไฟป่าเดี๋ยวนี้รุนแรงเหลือเกินนะครับกินพื้นที่กันเป็นร้อยๆพันๆไร่แป๊บเดียวเนี่ยก็ลามไปทั่วเลยนะครับเพราะว่าพื้นดินพื้นที่ในป่าเขาเนี่ยก็เริ่มขาดความชื้นนะครับขาดความอุดมสมบูรณ์ขาดน้ำดังนั้นพอมีไฟติดขึ้นมาเนี่ยก็คุกรุ่นแล้วก็ลุกลามได้อย่างรวดเร็วทำให้เกิดความสูญเสียมากมายนะครับซึ่ง แตกต่างจากสมัยก่อนที่เรายังเป็นเด็กๆอยู่เนี่ยเราไม่ค่อยได้ข่าวหรือไม่ค่อยมีความรู้สึกถึงการถูกทำลายในเรื่องของไฟป่าในหน้าแล้งนะครับ แต่ว่าสมัยนี้รู้สึกว่ารุนแรงเหลือเกินนะครับคุณผู้ฟังครับผมก็ขอบคุณพระเจ้าในมุมนี้และก็ขอบคุณพระเจ้าที่เห็นฝนฟ้าตกลงมาแม้ว่าจะขาดความสะดวกสบายแม้ว่าจะทำให้สูญเสียความสะดวกสบายทำให้อึดอัดบ้างในเรื่องของการใช้ชีวิตประจำวันตากเสื้อผ้าของลูกๆที่บ้านพระคุณอุปถัมภ์นะครับเจ้าหน้าที่พี่เลี้ยงอาสาสมัครก็วิ่งกันทั้งวันนะครับตากเสร็จสักครู่หนึ่งดูเหมือนดูเหมือนว่าจะมีแดดมาพอสมควรนะครับแป๊บเดียวเองนะครับก็มืดฟ้าครึ้มลงมาฝนก็ลงมาทันทีก็ต้องเก็บกันย้ายที่กันนะครับพอพอเอามาตากไว้ในร่มไม่นานนะครับแดดก็เริ่มจ้าขึ้นมาอีกจะทิ้งไว้ในร่มหรือก็เกรงว่าจะมีกลิ่นบูดกลิ่นเหม็นเปรี้ยวนะครับทำให้เสื้อผ้าไม่แห้งไม่สะอาดก็นำไปตากกันอีกสักพักหนึ่งก็มาอีกอย่างเงี้ยนะครับสลับสับเปลี่ยนกันวิ่งบนกันทั้งวันสนุกสนานกันไปอีกมุมหนึ่งเหน็ดเหนื่อยกันไปอีกมุมหนึ่ง แต่พืชผักต่างๆที่เราปลูกเอาไว้นะครับเรามีพื้นที่จำนวนหนึ่งที่ทางชุมชนได้อนุญาตให้เราใช้พื้นที่ในการปลูกผักนะครับท่านในอำเภอได้กรุณานะครับให้พื้นที่ในชุมชนให้เราเราก็ไปปลูกผักไม่ไม่ว่าจะเป็นกวางตุ้งก็ดีนะครับเป็นผักคะน้าอะไรอย่างเงี้ยช่วงนี้ก็เบาหน่อยลูกๆก็ไม่ต้องเหนื่อยนะครับแค่ไปดูหญ้าดูอะไรดูวัชพืชต่างๆเล็กๆน้อยๆก็เห็นว่าพืชผักก็กำลังเริ่มงามขึ้นมาเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าได้ฝนจากฟ้าลงมาช่วยนี่เป็นมุมที่เรามองในแง่ดีนะครับและก็แสดงความห่วงใยนะครับกับพี่น้องในหลายที่หลายแห่งนะครับที่มีน้ำท่วมขังน้ำที่รอการระบายน้ำที่ระบายไม่ทันเพราะว่าท่ออุดตันท่อระบายน้ำมีการตื้นเขินอะไรแบบนี้ก็ทำให้กระทบกันในวงกว้างในหลายพื้นที่เลยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องในกรุงนะครับในเมืองกรุงก็ลำบากลำบนกันไปก็ขอแสดงความห่วงใยนะครับจากรายการของเราให้เราสู้กันไปตามสถานการณ์ตามจังหวะของเรานะครับเราอยู่ที่นี่บางครั้งก็มีเหตุการณ์เลวร้ายเหมือนกันนะครับก็หวังว่าเราจะผ่านพ้นวิกฤตเหล่านี้ไปมองในมุมบวกมองในมุมที่เราได้รับการดูแลเรียนรู้บทเรียนต่างๆจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ คุณผู้ฟังครับและนอกจากนี้นะครับทางรายการเราก็ได้เริ่มทยอยส่งหนังสือพลังประจำวันไปให้กับท่านกันแล้วนะครับหลายท่านก็คงจะได้รับกันมีพี่น้องบางท่านรับแล้วก็ได้แจ้งมาแจ้งตอบรับมาทางไลน์นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์เป็นพรเสริมสร้างซึ่งกันและกันขอพี่น้องคุณผู้ฟังอธิษฐานเผื่อทีมงานของเรานะครับทั้งทีมงานผู้แปลผู้เขียน บทความในหนังสือพลังประจำวันและเราทั้งหลายที่นำมารับนำมาเป็นอาหารฝ่ายวิญญาณจิตเราก็ได้รับพรเหล่านั้นหวังว่าเราจะเติบโตแล้วก็มีความเข้มแข็งเข้าใจในเรื่องขององค์พระผู้เป็นเจ้ามากยิ่งขึ้นชัดเจนมากขึ้นนะครับขอพระเจ้าอวยพระพรทุกคนนะครับและนอกจากนี้นะครับก็แสดงความห่วงใยไปยังพี่น้องหลายท่านนะครับที่ต้องกำลังอยู่ในช่วงกักตัวกำลังอยู่ในช่วงที่รอรับการฟื้นฟูเพราะว่าไปติดโควิดกันเข้านะครับหลายคริสตจักรก็ปิดกันหลายคริสตจักรก็มีพี่น้องติดเชื้อกันหลายคนเลยทีเดียวนะครับมีไม่กี่คนที่รอดนะครับก็ขอพระเจ้าเมตตาอวยพระพรทุกท่านไม่ว่าท่านจะรักษาตัวอยู่ที่ไหนไม่ว่าท่านจะมีวิธีการดูแลสุขภาพอย่างไรในช่วงนี้ขอพระเจ้าเมตตาครับรักษาดูแลสุขภาพของท่านไม่ให้มีการติดเชื้อลุกลามหรือมีผลกระทบในมีผลข้างเคียงต่อชีวิตต่อสุขภาพร่างกายของท่านผู้ที่อยู่ใกล้ชิดท่านนะครับขอท่านหายไวๆมีร่างกายแข็งแรงลุกขึ้นมาปรนนิบัติรับใช้พระเจ้าต่อไปใช้ชีวิตต่อไปได้อย่างปกติสุขนะครับขอพระเจ้าเมตตาเราทุกๆคนด้วยนะครับคุณผู้ฟังครับสำหรับพระวจนะธรรมของพระเจ้าในวันนี้ซึ่งเป็นวันอาทิตย์นะครับ ก็จะเป็นการนำพระธรรมสดุดีนะครับมาอ่านมาแบ่งปันให้กับคุณผู้ฟังได้ฟังร่วมกันนะครับสดุดีในวันนี้นะครับวันอาทิตย์นี้อยู่ในสดุดีบทที่ห้านะครับเราจะนำมาอ่านเพื่อเป็นการศึกษาเรียนรู้รับพระพรของพระเจ้าร่วมกัน ผมจะนำพระธรรมสดุดีบทที่ห้ามาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังในช่วงนี้ด้วยกันเลยนะครับซึ่งมีใจความว่า คำอธิษฐานขอการคุ้มครองรักษา ข้าแต่พระยาเวห์ขอเอียงพระโสตสดับถ้อยคำของข้าพระองค์ ขอทรงฟังเสียงคร่ำครวญของข้าพระองค์ ข้าแต่พระเจ้า พระมหากษัตริย์ของข้าพระองค์ ขอทรงฟังเสียงร้องทูลของข้าพระองค์ เพราะข้าพระองค์อธิษฐานต่อพระองค์ ข้าแต่พระยาเวห์ ยามเช้าพระองค์ทรงสดับเสียงข้าพระองค์ ยามเช้าข้าพระองค์เตรียมคำอธิษฐานแด่พระองค์และเฝ้าคอยอยู่ พระองค์มิใช่พระเจ้าผู้ปิติยินดีในความอธรรม ความชั่วร้ายจะไม่อาศัยอยู่กับพระองค์ คนโอ้อวดจะไม่ยืนอยู่เฉพาะพระเนตรของพระองค์ พระองค์ทรงเกลียดชังผู้ทำความชั่วทุกคน พระองค์ทรงทำลายผู้ที่พูดมุสา พระยาเวห์ทรงสะอิดสะเอียนผู้กระหายเลือดและคนหลอกลวง แต่โดยความรักมั่นคงอันอุดมของพระองค์ ข้าพระองค์จะเข้าไปในพระนิเวศของพระองค์ ข้าพระองค์จะกราบลงตรงมายังพระวิหารบริสุทธิ์ของพระองค์ด้วยความยำเกรง ข้าแต่พระยาเวห์เนื่องด้วยพวกศัตรูของข้าพระองค์ ขอทรงนำข้าพระองค์ไปโดยความชอบธรรมของพระองค์ ขอทรงให้ข้าพระองค์เดินในพระมรรคาของพระองค์อย่างราบรื่น เพราะในปากของพวกเขาไม่มีความจริง จิตใจของพวกเขาคือการทำลาย ลำคอของพวกเขาคือหลุมฝังศพที่เปิดอยู่ พวกเขาประจบสอพลอด้วยลิ้น ข้าแต่พระเจ้าโปรดให้พวกเขารับกรรมชั่วของตน และให้ล้มลงด้วยความคิดเห็นของตนเองเพราะการละเมิดมากมายนั้น ขอทรงขับไล่พวกเขาไป เนื่องจากพวกเขาได้กบฏต่อพระองค์แต่ให้ทุกคนที่ลี้ภัยอยู่ในพระองค์ยินดี ให้พวกเขาร้องเพลงด้วยความยินดีเป็นนิจ และขอทรงป้องกันพวกเขาไว้เพื่อคนที่รักพระนามของพระองค์จะปรีดาปราโมทย์ในพระองค์ ข้าแต่พระยาเวห์เพราะพระองค์ทรงอวยพรคนชอบธรรม พระองค์ทรงคุ้มครองพวกเขาไว้ด้วยความโปรดปรานประดุจโล่ จบพระธรรมสดุดีบทที่ห้าข้อหนึ่งถึงข้อสิบสอง คุณผู้ฟังครับในพระธรรมสดุดีบทนี้นะครับ ลักษณะการเขียนนั้นอยู่ในรูปแบบ บทเพลงคร่ำครวญส่วนตัวนะครับเป็นคำอธิษฐานในเวลาเช้าซึ่งเราจะเห็นเขียนไว้ในข้อที่สามใช่ไหมครับว่าข้าแต่พระยาเวห์ยามเช้าพระองค์ทรงสดับเสียงข้าพระองค์ ยามเช้าข้าพระองค์เตรียมคำอธิษฐาน คุณผู้ฟังครับแม้ว่าจะมีการเขียนหัวบทของพระธรรมสดุดีบทนี้เอาไว้นะครับว่าเป็นของดาวิด แต่ว่าวลีคำฮิบรูที่แปลว่าของดาวิดในที่นี้นะครับอาจหมายถึงว่าดาวิดเป็นผู้เขียนเองหรือมีผู้อื่นเขียนและมอบให้ท่านหรือเป็นเรื่องราวที่มาจากประสบการณ์บางตอนของท่านก็ได้นะครับ และนอกจากนี้นะครับเราก็ไม่อาจที่จะทราบชัดเจนได้นะครับว่าพระธรรมตอนนี้เป็นการเขียนขึ้นเป็นช่วงเหตุการณ์อยู่ในช่วงใดในชีวิตของดาวิดนะครับเพราะว่าใน พระธรรมอีกเจ็ดข้อที่อยู่ในบทนี้นะครับได้กล่าวถึงพระวิหารซึ่งในสมัยของดาวิดนั้นยังไม่มีวิหารนี้ ทำให้คิดได้ว่าไม่น่าจะเป็นประสบการณ์ของท่านดาวิด ที่เกี่ยวข้องกับพระวิหาร แต่อย่างไรก็ตามนะครับมีผู้รู้ในเรื่องพระคัมภีร์บางท่านก็มีข้อโต้แย้งว่าคำฮิบรูที่ใช้นั้นอาจจะสามารถหมายถึงจากพระวิหารนั้นนะครับอาจจะหมายถึงพระพลาก็เป็นได้ อย่างไรก็ตามครับในสดุดีบทนี้ผู้อธิษฐานได้มีเนื้อหาในการอธิษฐานอย่างนี้นะครับคืออธิษฐานทูลขอเรื่องการดำเนินชีวิตตามทางของพระเจ้าอย่างราบรื่นนะครับและอธิษฐานขอการตอบแทนคนอธรรมตามกรรมชั่วที่พวกเขาได้กระทำและเป็นการอธิษฐานขอพระพรและขอการปกป้องแก่คนชอบธรรม ซึ่งในพระธรรมบทนี้สามารถสรุปได้ประมาณสามหัวเรื่องด้วยกันเหมือนที่ได้อธิบายไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ คุณผู้ฟังครับในสดุดีบทที่ห้านี้น่าสนใจตรงที่ว่าผู้เขียนนั้นได้ทูลวิงวอนขอร้องอ้อนวอนให้องค์พระผู้เป็นเจ้าให้พระยาเวนั้นสดับฟังคำร้องทูลของท่านนะครับโดยท่านได้เขียนว่าขอทรงฟังเสียงคร่ำครวญของข้าพระองค์ ซึ่งแน่นอนนะครับคุณผู้ฟังผู้ที่ลุกขึ้นมาอธิษฐานร้องทุกข์คร่ำครวญระบายความทุกข์ใจต่อพระเจ้าในยามเช้า น่าจะเป็นเช้ามืดเลยทีเดียวและมิหนำซ้ำอาจจะมองไปได้ว่าเมื่อคืนเนี่ยคนที่อธิษฐานแบบนี้นอนไม่ได้ไม่มีโอกาสได้นอนอาจจะกระสับกระส่ายผุดลุกผุดนั่งเพราะว่าทุกข์ใจแสนสาหัสจนรอเวลาไม่ไหวเช้ามืดจึงลุกขึ้นมาร้องทูลต่อพระเจ้าขอพระเจ้าช่วยขอพระเจ้าฟังเพราะว่ากลางคืนยามดึกนั้นไม่รู้จะไประบายให้ใครไม่รู้จะไปหาคนใดไหนคนที่ไหนจะมาฟังคำร้องทุกข์จะเข้าใจความทุกข์ที่สุมอยู่ในหัวอกของเขาดังนั้นเขาจึงลุกขึ้นมาแต่เช้ามืดอธิษฐานต่อพระเจ้านะครับ และอีกประการหนึ่งเราสามารถมองเห็นว่าบรรดาผู้เชื่อทั้งหลายส่วนใหญ่แล้วนะครับเราก็จะเข้าเฝ้าพระเจ้าเวลาเช้ามืดเพราะว่าเวลาเช้านั้นถือได้ว่าเป็นเวลาที่ดีในการที่เราจะเข้าเฝ้าพระเจ้าด้วยเรามีความรู้สึกอย่างนั้นใช่ไหมครับเพราะว่าหลังจากที่เราเหน็ดเหนื่อยมาทั้งวันทั้งคืนได้พักผ่อนจิตวิญญาณเราก็สงบ แล้วพอถึงเช้ามืดก่อนที่จะเริ่มต้นมีเรื่องวุ่นวุ่นก่อนที่จะมีอะไรเข้ามาสะสมในสมองในความคิดเข้ามาในหัวใจหรือก่อนที่จิตใจชีวิตเราจะเต็มไปด้วยขยะมากมายนั้นเราน่าจะมีความพร้อมมากกว่าในการอธิษฐานกับพระเจ้าในเวลาเช้าเพราะว่ายังไม่มีเรื่องใดมารบกวนในชีวิตของเรานะครับผมได้มีโอกาสหนุนใจพี่น้องหลายต่อหลายคนนะครับว่าเวลาเช้าตื่นขึ้นมาเสร็จเนี่ยนะครับทำธุระส่วนตัวเท่าที่ทำได้ไม่ต้องถึงขนาดว่าหวีผมประแป้งอาบน้ำแปรงฟันให้มันเรียบร้อยอะไรแบบนี้ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้นะครับทำธุระที่มันเร่งด่วนอย่างเช่นเข้าห้องน้ำขับถ่ายให้เรียบร้อยจะไม่รบกวนเราแล้วก็จัดเวลาไวๆนะครับก่อนที่เราจะพบกับสิ่งเร้าที่ทำให้จิตใจของเราไม่สงบเนี่ยนะครับเข้าเฝ้าพระเจ้าเลยจัดเวลาตรงนั้นเลยนะครับ เพราะว่าในเวลาที่เราจิตว่างจิตที่ยังสะอาดอยู่ในตอนเช้ามืดเนี่ยนะครับเราจะมีสมาธิและจะมีโอกาสสงบและสนทนากับพระเจ้าได้นะครับอาจจะใช้ในห้องนอนของเราหรืออาจจะแยกตัวออกไปที่ไม่ยุ่งเกี่ยวกับใครนะครับนี่เป็นมุมที่ดีมากๆผมเห็นมุมมองนี้ที่ผู้เขียนสดุดีบทนี้นะครับเริ่มต้นด้วยการขอพระเจ้าฟังเสียงคร่ำครวญของข้าพระองค์และใช้เวลาในยามเช้ามืดที่จะเฝ้าพระเจ้าซึ่งแน่นอนว่าน่าจะเป็นตัวอย่างน่าจะเป็นข้อคิดสำหรับเราในการใช้เวลากับพระเจ้าแบ่งเวลาจัดเวลาเลยนะครับว่าเราจะมีโอกาสใช้เวลาสร้างความสัมพันธ์กับพระเจ้ามีโอกาสสามัคคีธรรมกับพระเจ้าได้ในเวลานี้แม้ว่าจะทุกข์ใจหรือไม่ทุกข์ใจขนาดไหนก็ตามเราควรจะเข้าเฝ้าพระเจ้าด้วยท่าทีสงบแบบนี้ในช่วงเวลาเช้าๆแบบนี้นะครับ คุณผู้ฟังครับมาถึงตอนนี้ผมจะขอนำบทสำรวจและใคร่ครวญจากหนังสือพลังประจำวันมาอ่านแบ่งปันให้คุณผู้ฟังฟังด้วยกันนะครับ ซึ่งมีใจความว่าการที่ดาวิดใช้คำว่าพระมหากษัตริย์ของข้าพระองค์ นี่แสดงว่าเขาตระหนักว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเป็นจอมกษัตริย์ที่แท้จริงของเขา การที่เขาเตรียมคำอธิษฐานแสดงถึงท่าทีความตั้งใจในการเข้าเฝ้าพระเจ้าเหมือนกับการเตรียมเครื่องถวายบูชาและการเฝ้าคอย ซึ่งสะท้อนว่าดาวิดนั้นเชื่อว่าพระเจ้าทรงพระชนอยู่ท่านจึงเฝ้าคอยพระองค์เพราะพระเจ้าทรงรัก ดังนั้นเขาจึงเข้าเฝ้าพระเจ้าได้ ดาวิดตระหนักดีว่าพระเจ้าทรงชอบธรรม เขารู้ว่าพระองค์ทรงโปรดและไม่โปรดสิ่งใด และเนื่องด้วยศัตรูได้ทำในสิ่งที่พระเจ้าไม่พอพระทัย เขาจึงขอให้พระเจ้าได้ทรงนำเขาไปในทางชอบธรรมและให้เขาเดินอย่างราบรื่น และในทางกลับกันนะครับคนอธรรมไม่สามารถเข้าเฝ้าพระเจ้าได้ก็เพราะว่าเขากบฏต่อพระองค์ พวกเขารับกรรมชั่วของตนเพราะพระเจ้าทรงยุติธรรม และในข้อที่เก้าของสดุดีบทที่ห้านี้นะครับ เมื่ออ่านแล้วเราเห็นภาพว่า ปากของคนอธรรมเป็นหลุมฝังศพและเป็นหายนะได้อย่างไร ซึ่งก็ตรงกันข้ามนะครับผู้ที่ชอบธรรมจะเชื่อและวางใจลี้ภัยอยู่ในพระเจ้าและแน่นอนว่าปากของคนเหล่านี้ของผู้ชอบธรรมเหล่านี้ก็จะสรรเสริญพระเจ้า เขาขอให้พระเจ้าทรงป้องกันคุ้มครองและอวยพรเขา ซึ่งสดุดีบทนี้เริ่มต้นด้วยคำคร่ำครวญเนื่องด้วยศัตรูและจบลงด้วยความมั่นใจในพระพรที่ได้รับจากพระเจ้า ดังนั้นข้อคิดหนุนใจสำหรับเราวันนี้นะครับหนุนใจเราที่จะสำรวจดูปากของเราว่าปากเราตอนนี้เป็นหลุมฝังศพหรือเปล่าทั้งนี้เพราะว่าจิตใจภายในนั้นมนุษย์เราไม่มีใครมองเห็นให้เราพิสูจน์สำรวจดูตัวของเราและทูลวิงวอนขอพระเจ้าที่เราจะให้ปากของเรานั้นไม่ใช่หลุมฝังศพแต่เป็นปากแห่งพระพรที่จะกล่าวคำอวยพรคำนมัสการและคำเพลงสรรเสริญให้ออกมาจากปากของเรานะครับ เอาละครับคุณผู้ฟังครับมาถึงตอนนี้ผมจะขอนำรายการอำลาจากคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อไป ขอพระเจ้าอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน สวัสดีครับ
พระเจ้าผู้ทรงเป็นป้อมปราการ ทรงอิทธิฤทธิ์และทรงยิ่งใหญ่ พระองค์ทรงปราบปรามอำนาจมาร ซึ่งมีมาดังสายน้ำไหล ศัตรูมนุษย์สห ตั้งแต่อดีตสืบมา อุบายล่อลวงปวงชน มีโดยลำพังไม่พ้น แต่กลับถึงตายวา ชีวา แม้โลกเต็มด้วยอุบายหมู่มาร เราก็ไม่สะท้านรายอใจ แม้มันหาช่องทางเพื่อต่อสู้ เราพึ่งฤทธิ์เดชพระเจ้าใหญ่ ทรงสำแดงน้ำพระทัย เอาความจริงสู่อุบาย ให้พ้นกองทุกข์มืดดำ เข้าสู่ในทางชอบธรรม พระองค์ทรงนามพระเยซู ดำรัสพระเจ้ามีฤทธิ์เหนือโลก อาศัยอำนาจแห่งโลกไม่ได้ พระเจ้าประทานพระวิญญาณมา ทรงอยู่ฝ่ายเราตลอดไป สิ่งอนิจจังโลกี ย่อมสลาทิ้งทันที ร่างกายก็ถูกฆ่าได้ พระโอวาทาวรใส แผ่นดินสวรรค์นิรันดร